สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Mon jung นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ซอยกม.11 นะครับ ปากซอยด้านนู้นจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ เป็นกระทรวงพลังงานแล้วก็เป็นสำนักงานใหญ่ปตท.นะครับ ด้านนี้จะไปทะลุถนนกำแพงเพชร2นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปหมอชิต2ไปสถานีกลางบางซื่อ ไปตลาดนัดจตุจักร ไปตึกแดงได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกินเกี๊ยวน้ำกันครับ วันนี้ฝนตกพรำๆครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมสั่งเป็นเกี๊ยวน้ำพิเศษไปครับ ปกติร้านนี้จะขายแค่ช่วงเย็นหัวค่ำนะครับ คนจะเยอะมากครับ วันนี้ฝนตกด้วยแหละครับ คนเลยน้อย กินเกี๊ยวน้ำกันครับ
เกี๊ยวน้ำพิเศษครับ
Wow.
ผมสั่งเป็นเกี๊ยวน้ำพิเศษนะครับ 50 บาทครับ ในกรุงเทพก็ประมาณนี้แหละครับ ร้อนๆเลยครับ ผมกินแบบไม่ปรุงนะครับ น้ำซุปหวานกำลังดีเลยครับ เกี๊ยวก็ใหญ่พอดีคำเลยครับ ใช้ได้เลยครับ อร่อยครับ สำหรับคนชอบเกี๊ยว ชามนี้ผมสั่งเป็นพิเศษไปนะครับ 50 บาทครับ ก็โอเคครับ ช่วงเย็นๆหัวค่ำนะครับ ในซอยกม.ก็จะหาก๋วยเตี๋ยวกินยากนะครับ นอกจากร้านนี้ ก็จะเห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับ ทางโซนตลาดกม.นะครับ ในซอยกม.11 นะครับ ช่วง 2-3 ทุ่มนะครับ ตลาดก็จะวายแล้วนะครับ หาของกินยากนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับช่อง Mon jung เก็บเรื่องราวดีๆในชีวิตมาฝาก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ